สวัสดีครับผมต้นฮักกกอกนะครับวันนี้ก็มาเซอร์ไพรส์ แม่บ้านบ่าวหอมกันนะครับนะวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดแม่บ้านบ่าวหอมกันนะครับก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับที่มาเป็นกำลังใจให้นะครับนี่นะครับผม นี่นะครับมาแล้วนะครับนะครับ นี่นะครับผม Birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you นะครับเฮ้
สุขสันต์วันเกิดค่ะ
สุขสันต์วันเกิดครับแม่นะครับ
บ่าวหอมทุกคนนะคะ
ครับครับ
มากเลย
เราก็มีนะคะไม่พอนะคะ
ผมนี่นะครับ
วันนี้เราก็มีอาหารนะคะ จากน้องแมงทับพลูเนาะที่จัดเตรียมไว้นะคะ แต่วันนี้ไม่มีเค้กนะพี่น้องเขาเทียจังไหนเป่าเทียนซื้อๆบอก
<laughs>
นะคะ ก็เป็นวันวันเกิดนะคะ ของแม่บ้านบ่าวหอมนะคะ ทุกท่านนะคะ
นะคะขอขอให้แม่บ้านบ่าวหอมมีความสุขขอให้แข็งแรงแข็งแรงค่ะ
ครับผมขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ
ขอให้เป็นที่พึ่งของน้องๆทุกคน เหมือนเดิมนะคะ
เนี่ย อ่า
ขอบคุณค่ะ Happy Birthday ค่ะ
ครับ Happy Birthday นะครับผม
แม่หนูนานะคะ
เออ
ของน้องนมเปรี้ยวของน้องนินน้อยก็ขอ Happy Birthday แทนลูกๆด้วยนะคะ
ขาแข็งแล้วยืน
เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
นะครับผมก็ขอบคุณมากนะครับที่มาเป็นกำลังใจให้นะครับผม
Happy Birthday แล้วนะคะแม่บ้านก็จะเปิดงาน
น้ำแข็งไม่มี
แม่บ้านบ่าวหอมสุริยันรักทุกคนนะคะ
นะครับนี่นะครับก็แม่บ้านบ่าวหอมนะครับก็มานะครับผม
ผ้าคลุมสีเขียวนี่นะคะ ขอบคุณทุกไลค์นะคะขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามช่องกกอกสเตชันและช่องหนูนาพาไปดูค่ะ
นะครับผม นะครับผมก็ขอบคุณมากนะครับ
ฝากช่องที ซี Channel ด้วยนะคะ
ที่มาเป็นกำลังใจให้นะครับผม
ที ซี Channel กับนมเปรี้ยวกกอกจ้า
ค่ะ แม่บ่าวหอม
ค่ะ
คุณธนัชชา สี่สิบสองไลค์แล้ว
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคุณอัศวินนพินแสนสุขค่ะสวัสดีค่ะมาให้กำลังใจค่ะคุณแอนสมชีวิตบายครับพี่นานะคะทำไมเขาไม่มานั่งโต๊ะมาแล้วรอพี่แม่บ้านบ่าวหอมมาแล้วเอานิกกี้ตามแม่บ้านมานะคะ
นะครับอ้าวก็มีตุ้มตามมาด้วยนะครับนี่นะครับตุ้มตามก็มานะครับพี่นาย ครับ
Happy Birthday ครับแม่หอม โอ้ย มาบ่ทันงาน มาช้าดีกว่าไม่มา
พี่กอดนิกกี้อีกด้วยพี่พี่กอดนิกกี้คืนอีกนะ
นี่ครับขอบคุณมากนะครับที่มาเป็นกำลังใจให้นะครับ
เอาทานก่อนเลยนะคะทานเลยนะคะ เลย
อ้าวอันนี้จะโซโล่แล้วนะทีนี้
โอ้ยนิกกี้เป็นเป็นอันไอ้ยัง
ขยับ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 
ถึงวันมามามันมาพร้อมแม่บ้านนี่เองนิกกี้
เจ้านิกกี้ค่ะ เนี่ยเขาขยับ
จะเข้ากินอย่างเดียว
พี่นิกกี้จะตอดกินแล้วนะคะ
ขอบคุณ
เอาไปนั่งค่ะ คุณเชิญคุณพอลลี่ค่ะ เชิญคุณพอลลี่กับคุณตั้มเข้าก่อนนะคะ
แม่บ้านบ่าวหอมนะคะพี่ตั้มไปไหนไม่รู้
คุณพอลลี่กับคุณตั้มพี่แดงมาหรือยัง
ให้แม่บ้านบ่าวหอมประเดิมก่อนนะคะ
แม่บ้าน
ให้แม่บ้านบ่าวหอมเข้าไปประเดิมก่อนนะคะ
เข้าค่ะเข้า
เชิญเข้าไปเลยเชิญเข้าไปเลยนะคะ
น้องแมงนั่งดิลูก
เก้านิ้วสายยาเก้านิ้ว
เลยนะคะจึงลึงเลยนะคะหยอดไข่นะแม่
นะครับผมก็ขอบคุณมากนะครับนะครับเข้ามาเป็นกำลังใจให้นะครับ
ครับผมขอถ่ายคลิปกับเขาหน่อยยังไม่ได้ถ่ายเลย
นะครับก็ นี่นะครับเจ้าของวันเกิดนะครับหน้านี่นะครับนี่คือเจ้าของวันเกิดนะครับนี่นะครับนี่นะครับ เจ้าของวันเกิดก็นั่งแล้วกำลังเตรียมตัวจะนั่งนะครับ
ให้พี่ต่อธนวัฒน์
ทับภู
วันนี้เป็นวันเกิดนะคะรอบวันเกิดของพี่แม่บ้านบ่าวหอมเรียนและลุงพลนะคะ
แกงเฮ็ดกระด้างค่ะแกงเฮ็ดกระด้าง
ได้มา
นี่ครับนี่นะครับ ก็เจ้าของวันเกิดนะครับ ก็ แมงทับพลูนะครับก็มา สุขสันต์วันเกิดให้กับแม่บ้านบ่าวหอมนะครับนี่นะครับ ก็เป็นกำลังใจ ให้แม่บ้านบ่าวหอมนะครับ ก็ขอให้แม่แม่บ้านบ่าวหอมนะครับ
ครอบครัวเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็น้องแมงทับ
มีความสุขนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ
คืนนี้เป็นคืนที่สามนะคะที่สองนะคะ คืนแรกวันแรกคืนที่สาม
นี่นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้แม่บ้านบ่าวหอมด้วยนะครับผม ก็เป็นบรรยากาศนะตอนนี้นะครับ สนุกสนานนะครับ
ก็ถามความรู้สึกแม่บ้านเป่าหอมนะครับว่า รู้สึกยังไงครับวันนี้
วันนี้วันเกิด อันนี้อันนี้ไม่ใช่ อ่า เอฟ ซี นะจากกรุงเทพมหานครที่ซื้อของมาให้ ก็เลยอ่าเงินที่เขาส่งมาให้ ก็เลยมันมีหลายอย่างที่จะต้องซื้อด้วย อ่าแล้วก็พอดี เราเข้าไปตลาดเนาะมีอะไรเราก็ซื้อมา เออซื้อมาแล้วก็เออมากินอยู่ที่นี่ ไม่ใช่เงินแม่บ้านหรอกแม่บ้านไม่ถึงขนาดนี้นะคะ ก็ เอฟ ซี เขาซื้อ
คุณชายสาย
แต่วันนี้ก็เป็นเนื่องในวันคล้ายวันเกิด ก็ถือว่าเป็นของแม่บ้านมาหอมทั้งหมดเลยแล้วกันนะคะ
ซื้อยังจะต้องซื้อ
คุณ
อ่า
น้ำมนต์นะครับ
จะต้องซื้อ
คุณโรซี่
จะต้องซื้อให้เขาอีกของซื้อวันนี้
เป็นไรกลัวเขาแย่งกินเหรอเนี่ยคนนี้กลัวเขาแย่งกินเหรอ
แล้วก็อันนี้ก็นอกเหนือหรอกที่แม่บ้านซื้อซื้อมากินเหรอ
สำหรับวันนี้นะคะก็
หลงรักเคนะครับ
นิกกี้เหยียดขาขอกินแล้ว
เฟิร์นไปด้วยนะครับน้องเฟิร์นไปด้วย
ขอบคุณมาก
หมามันแย่ง
ไม่ใช่มันขอกินถ้ามันเหยียดถ้ามันมันหิวมันจะเป็นอย่างนี้เลยนิกกี้ถ้ามัน
ครับผมขอบคุณมาก
เจอทุกงานเลยเนาะนี่เนาะมาทุกงานเลย
พวกหนูดมนานแล้ว
นะครับ
พวกหนูดมนานแล้ว
นะครับก็
แม่เฟื่องนี่เห็นชัดเลยเนาะ
ก็ขอบคุณมากเลยนะครับ ที่มาเป็นกำลังใจให้นะครับผม
ถือว่าเอากับข้าวเป็นเป็นเค้กแทนแล้วกันเนาะวันนี้เนาะเป็นมา
เอฟ ซี ที่
ก็ยินดีนะครับร่วมใจเนาะ
ช่วยแม่ทัพภูทุกอย่างในวันนี้เนาะ
วารุณีเหรอคะแม่
ขอบพระคุณนะคะหัวใจฟัง
กรุงเทพมหานครนะคะ
คุณวาลีก็ส่งกำลังใจมาให้นะครับ
อ้าวเข้ามา
เอาเลยนะครับผม
คุณอะไรนะแม่เอาอีกครั้งหนึ่งคุณอะไรนะคะ
ทาทารินี
ทารินีขอบคุณค่ะคุณพันนีนะคะน้องแมงกะพูนะคะขอบคุณคุณพารินี
ก็
ของแต่แม่บ้านเปิดงานสมาชิกหิวกันแล้วจ้า
โอ้โห กุ้งมาทำแม่
เอาแม่ลงมือก่อนเลยค่ะ แม่ลงมือก่อนเลยค่ะ
นะคะปลอดภัยในโรคโควิด
อันนิกกี้มอง
ทำยังไงดีอะแม่กินกุ้งไม่ได้อะ
ปลาหมึกได้ไหมคะปลาหมึกกินได้ไหม
กุ้งไม่ได้
เอาแม่กินปลาหมึกอ่ะปลาหมึกก่อนเลย อ๋อแพ้กุ้ง
นะครับก็เปิดกับข้าว
จิ้มนี่ครับ
ขอบคุณค่ะคุณพันนีสวัสดีจ้า
นี่นี่นะคะอืม
แม่บ้านแม่บ้านแพ้กุ้งเหรอครับ
ฝีมือทัพภูนะคะ วันนี้ฉลองวันเกิด
แม่จะเป็นคนที่ไม่ค่อยกินกุ้ง ตัวนี้ก็แพ้เหมือนกันแต่ว่ากินเยอะไม่ได้
อืม
เนี่ย อันนี้ที่ไม่แพ้ก็คือ
แกงเห็ด
แกงเห็ด
เลยเนาะ
มาทีนี้มา
เจอนิกมีส่วนร่วมทุกงานเลย
อ่ามาทีนี้แอดมานาขอกินข้าว
แอดมานะ
ครับผม
กินข้าว
กินข้าวเด้อ
ตอนนี้
อ่ะเดี๋ยวแม่บ้านไม่กิน
เดี๋ยวเดี๋ยว
นะ
ต้นเดี๋ยวเอากล้องเถิบออกนิดนึงก่อน
น้องแมงทับภู
ให้ขยายวงกว้างให้ขยายวงกว้าง จะได้เข้าได้กันทุกคนอ่านี่อ่านี่นะคะ
ครับผม
กินข้าวด้วยกันนะขออนุญาตทานข้าวก่อนนะครับ
ขออนุญาตทานข้าวนะครับ เอฟ ซี นะครับ เมื่อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตามให้นะครับ ขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ สวัสดีครับผม ขอบคุณนะครับ